ก็วันนี้ฮะพวกเราสองคนครับจะเอาเสื้อยืดสีขาวเนี่ยเออมาแบบแปลงโฉมคนละห้าชุดห้าสไตล์นะ ลุควันนี้นะครับพูดเลยว่าสายแฟชั่นเนี่ยต้องชอบมากๆแน่นอนฮะเพราะว่าวันนี้เราสองคนครับหยิบเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งที่แบบทุกคนต้องมีติดตู้เออ
ก็คือเป็นเสื้อยืดขาวเนี่ยแหละอืม
ใช่ มันง่ายมากอะสมมติถ้ามีคนแบบสมมติถ้าแม่กันเรียกเงี้ยว่าเฮ้ยกันแบบอีกสามนาทีแบบต้องไปห้างแล้วนะแล้วเราแบบเพิ่งตื่นเงี้ยไม่รู้ทำไงก็เสื้อยืดขาวกางเกงยีนผ้าใบจบโหดูดีแค่นี้เอง
อืม ใช่ แต่บางคนน่ะอาจจะคิดไม่ออกว่าจะเอาเสื้อยืดขาวไปใส่กับอะไรอ่ะถ้าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยจะต้องรู้แน่นอนเพราะเราจะมีแบบมาบอกว่าเสื้อยืดขาวเนี่ยใส่กับอะไรได้บ้าง
อ่า ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบลุคไหนของพวกเราเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยเออหรือว่าถ้าใครมีแบบไอเดียในการ mix and match เสื้อยืดสีขาวแบบเท่ๆกว่าเราเนี้ยก็แชร์มาได้นะโหก็อยากเห็นลุคของเบสตี้แล้วอะ
อยากเห็นลุคกันเหมือนกันนี่คือแข่งกันนะ
เอาเลยไหม <laughs> เอาเลยไหมโหใจไม่ไหวแล้วไปเลยวะไปลุยฮะทุกคน ชุดนี้เลย ลุคแบบ go to Japan แต่งตัวยังไงให้แบบว่าเดินในญี่ปุ่นแบบไม่เคอะเขิน โอนิจิวะอ๋อต้องพูดว่าอะไรนะ โอนิจิวะ พยายามจะเอาให้มันแมทช์กันระหว่างส่วนบนกับส่วนล่างถ้าอยู่ไทยอ๋อถ้าอยู่ไทยผมแนะนำให้ใส่ไปห้างดีกว่าเพราะน่าจะร้อนอยู่เหมือนกันมีหมวกมีเสื้อแขนยาวอย่างเงี้ยรองเท้าแบบหุ้มข้ออีก
ดูลุคแบบว่าเป็น หนุ่มสุภาพอะไรเงี้ยแล้วก็มีพ็อปอีกนะเป็นแบบถ่ายรูปลุคนี้ดูเป็นผู้ชายแบบ เรียบร้อยอบอุ่น อันนี้คือชุดหวานๆนะคะถ้าใครอยากจะแบบใส่เสื้อยืดสีขาวกับอะไรที่มันหวานๆนี่ก็เลยเลือกเป็นกระโปรงลายสกอตค่ะสีแบบเหมือนไปตีเทนนิสเลย <laughs> อย่างอันนี้เลือกรองเท้าผ้าใบนะคะก็เลยทำให้ยังดูเป็นสปอร์ตอยู่
คือเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเสื้อสีขาวตรงนี้มีแบรนด์แบบมีแบรนด์จระเข้นิดนึงนี่สปอนเซอร์ลาคอสต้องเข้าแล้วเพราะมีความเป็นเทนนิสมาก
ถ้าอยากให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะเดี๋ยวจะลองเพิ่มแจ็คเก็ตที่เป็นสูทให้ดูค่ะ อันนี้นะคะก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นนักเรียนญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง
ยังกะหลุดมาจากอนิเมะอะเฮ้ยดีนะเนี่ยคือลุคเนี้ยมันเนี่ยครับมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยสมมติว่าถ้าเกิดอีกสิบนาทีข้างหน้ามีประชุมอย่างเงี้ยแล้ววันนี้คุณใส่เสื้อยืดสีขาวมาเฮ้ยคุณหาเสื้อสูทมาคลุมให้มันมีความเป็นทางการมากขึ้นมันก็ดูดีนะแล้วมาตัดกับกางเกงลายสก๊อตอย่างเงี้ยเฮ้ยกระโปรงลายสก๊อตอะมันมีความแบบน่ารักอะ ผมตั้งชื่อว่า Go to the beach แล้วกันนะครับเป็นชุดไปทะเลของผมครับขาดไม่ได้ครับเสื้อยืดสีขาวแล้วก็คลุมทับด้วยเสื้อเชิ้ตฮาวายฮะบวกกับกางเกงขาสั้นสีกรมแล้วก็รองเท้า New Balance ครับซึ่งเวลาไปทะเลเนี่ยผมรู้สึกว่าสีน้ำทะเลอ่ะกับสีกรมอ่ะเฮ้ยมันเวลาเราถ่ายรูปอ่ะมันดูดีว่ะ บางทีเราถอดมาเนี่ยมันก็ได้อีกลุคหนึ่งเข้าใจไหมนี่หรือแบบเอาหมวกสีกรม มาใส่อีกก็ได้เนี่ยพาดด้วยเสื้อฮาวายเท่ๆจบเลยแค่นี้เดินโหหล่อ แหมแค่นี้เฟี้ยวเสื้อฮาวายเนี่ยผมเห็นเยอะมากเลยนะแบบดาราแบบพ่อๆผมเลยดีคาบิโอหรือว่าพวกแบรดพิตต์คือผมเชื่อว่าแบบ Google น่ะแล้วพิมพ์ว่าดาราคุณจะเจอแบบ inspiration เยอะแยะมากมาย
ถ้าเห็นผู้ชายแต่งตัวอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเออเป็นผู้ชายอารมณ์ดี เหมือนกำลังจะไปนอนเล่นที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยชุดนี้เหมาะกับการไปเที่ยวต่างจังหวัดมาก มันก็ให้ความรู้สึกอโลฮาไง ลุคนี้นะคะ เพิ่มเติมจากกางเกงยีนเสื้อยืดสีขาวที่ทุกคนมีอยู่แล้ว เพิ่มแจ็คเก็ตเข้าไปให้มันดูมีอะไรมากขึ้น เราสามารถใส่ไปงานหรือว่าออกอีเวนต์ แต่ว่าวันนี้เลือกที่เป็นลายสกอตนะคะ แล้วก็เป็นแจ็คเก็ตทรงสั้นให้เข้ากับกางเกงยีน เนื่องจากที่แบบอยากให้มันดูเป็นทางการมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้มันดูทางการเกินไป ก็เลยเลือกเป็นลายสกอตสีเหลืองนะคะ กับสีส้ม เพราะว่าสีส้มกับสีเหลืองเนี่ยมันให้โทนความสนุกอยู่
ตัวนี้ใส่เดินจตุจักรได้ไหมครับ
ตัวนี้ใส่เดินจตุจักรได้ค่ะ <laughs> แต่อาจจะร้อน <laughs> ต้องอดทนค่ะเพื่อแฟชั่น อืม แต่ถ้าใครนะคะที่อยากจะแบบไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าให้มันดูทางการมากขึ้นก็สามารถเลือกแจ็คเก็ตหรือว่าสูทที่มันเป็นลายเรียบนะคะ ไม่ต้องลายแล้วก็สีแบบเรียบๆอย่างเช่นสีดำสีเทาน้ำตาลขาวอะไรแบบนี้ได้ค่ะ
เอ๊ะนี่ก็เป็น เท่ๆอ่ะแบบนี้อ๋อใส่กางเกงยีนด้วยโหคุณเป็นสาวร็อกแล้วนี่นะก่อนหน้านี้จะดูแบบหวานๆใช่ป่ะแต่นี้มีความเท่ยิ่งขึ้นเพราะว่ากางเกงยีนแล้วกับเสื้อแจ็คเก็ตมันก็คู่กันมาแต่ไหนแต่ไรแหละ ก็ ลุคนี้นะฮะตั้งชื่อไว้ว่าวันอาทิตย์ฉันเดินเข้าป่าฮะก็พยายามจะ mix ระหว่างแบบกางเกงที่มันแบบสีแบบเขียวๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเสื้อแจ็คเก็ตกันลมแล้วก็เสื้อขาวข้างในเพื่อให้มันหนึ่งเลยให้ดูแบบเดินป่าใช่ป่ะจริงๆมันก็ไม่ใช่กางเกงเดินป่านะหรอกแต่ว่ามันเป็นสีเขียวนะแล้วมันเป็นกางเกงทรง workwear ที่มันจะมีหลายกระเป๋าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ อยากจะ เดินป่าแบบไม่ใช่แต่งตัวเดินป่าหนักๆถ้าแบบเดินแบบเป็นสายถ่ายรูปโดยที่แบบไม่ต้องอิงถึงการใช้งานมากมายนะครับ ก็วันอาทิตย์ครับถ้าไม่รู้จะหยิบอะไรก็หยิบเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงคลุมไว้กับเสื้อสีขาวก็เท่ดี
ชุดนี้ก็ดูแบบเป็นเหมือนคล้ายๆไปต่างจังหวัดเหมือนกันนะแบบว่าไปปีนเขาไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าอันนี้ก็จะดูเป็นผู้ชายแบบผู้ชายลุยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคคล้ายๆกึ่งทำงานที่แบบชิลๆนิดนึงวันนี้เลือกเป็นกางเกงขาสั้นลายสก๊อตนะคะสีส้มแล้วก็เลือกสูทเนี่ยให้เข้ากับกางเกงมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ากึ่งทำงานนิดนึงสามารถทำงานในออฟฟิศได้สำหรับออฟฟิศที่แบบชิลหรือว่าไม่เป็นทางการมากแต่ว่าถ้าเป็นทางการมากเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นกางเกงขายาวก็ได้แล้วก็ใส่สูทคลุมแต่ด้วยความที่เลือกเป็นสีส้มนะคะเราก็สามารถไปดินเนอร์หรือว่าไปทานข้าวหรือ hang out กับเพื่อนตอนเย็นต่อได้หลังเลิกงานซึ่งแบบมันก็จะไม่ได้ดูเป็นทางการเหมือนกับว่าเราเพิ่งไปทำงานมาใช่อันนี้ก็จะเป็นลุคแบบว่าชิลขึ้นไม่ได้เหมือนกับไปทำงานอะไรอย่างงี้เราก็ทิ้ง ตัวสูทเนี่ยไว้ในรถก็ได้
วิแต่ผมชอบลุคนี้นะมันดูแล้วมีความแบบเนี่ยเห็นป่ะว่าเสื้อสูทสีส้มกับกับกางเกงขาสั้นเนี่ยมันถึงแม้มันจะเป็นขาสั้นก็จริงนะแต่มันก็ยังดูแบบสุภาพเออดูมีความน่ารักดูเหมือนแบบสาว เอ อี ในการนัดประชุมลูกค้าแถวสยามอะไรเงี้ยแต่งตัวเงี้ยไปโหมองกันทั้งแบบสยามแน่นอนสาวๆบางคนอยากจะหยิบเสื้อยืดมาใส่ในวันทำงานเนี่ยเอาแบบแต่งตามเบสตี้ก็เท่ดีโหเห็นแล้วดูแบบผู้หญิงคนนี้ดูแบบตั้งใจทำงาน ฉันจะไปประชุมอะไรเงี้ย ครับก็ลุคนี้นะครับเป็นลุคแบบยีนครับลุคเดนิมครับก็เหมือนถอดแบบจากประวัติศาสตร์เลยครับเป็นประวัติศาสตร์เสื้อยืดในยุคแรกๆแล้วก็การใส่กางเกงยีนในยุคแรกๆฮะแล้วก็รองเท้า Doctor Martens ฮะมันจะได้ดูความเป็นอังกฤษเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็นลุคที่ผมชื่นชอบมากผมแต่งอย่างนี้บ่อยมากอาจจะแถมเสื้อยีนไปด้วยอีกตัวหนึ่งก็จะดูเป็นแบบจริงจังเลยอันเนี้ยก็ใส่อันนี้ไปคอนเสิร์ตก็สนุกสนานแน่นอนหรือว่าใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้นะ เออมันมีความแบบลุยๆไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเสื้อยืดเนี่ยมันคือความแบบปุถุชนน่ะความเรียบง่ายสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ลุคนี้ก็ให้ความแบบร็อกจริง แล้วก็บวกกับแจ็คเก็ตยีนอีก โอ้โห ก็คือยีนครบเซตมาก อันนี้ก็เหมาะกับแบบไปดูคอนเสิร์ตร็อก หรือว่าไปแบบ เออ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ <laughs> ถ้าเจอผู้ชายแบบนี้ก็คงคิดว่าเป็นผู้ชายแบบก็ดูเท่นะ ดูแบบพร้อมลุย อืมลุคนี้นะคะก็เป็น everyday look ที่ใครๆก็ต้องมี กางเกงยีนหนึ่งตัว เสื้อยืดสีขาว แล้วก็เติมหมวกเข้าไปเป็นหมวก bucket หรือว่าเป็นหมวก cap ก็ได้ ก็เพิ่มให้มันดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ และลุคนี้ก็คือสามารถใส่ได้ตั้งแต่แบบไปเดินตลาด ไปช้อปปิ้ง หรือว่าแบบไปเดินห้าง แอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือหนาวก็คือใส่ได้ในทุกโอกาสเลย
นี่ฮะก็เป็นแบบเสื้อยืดสีขาวยีนแล้วก็คลุมด้วยหมวก bucket hat เฮ้ยเท่อันนี้ผมชอบดูลุยๆไปกับผมได้ใส่ยีนไปด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีหมวกใส่ไปดูคอนเสิร์ตวงร็อกเนี่ยเท่มากชุดนี้นะฮะของผมผมตั้งชื่อมันว่า Vintage Running ผมเลือกที่จะหยิบเสื้อยืดสีขาวมาคู่กับกางเกงวอร์มฮะเพื่อให้มีความแบบสบายๆมากขึ้นแล้วก็ยังเติมรองเท้าที่เป็นแบบ running shoe เข้าไปอีกด้วยเราเน้นลุคใช่ไหมเราก็ต้องมีถุงเท้าสีๆหน่อยฮะถ้าเกิดคุณจะหยิบชุดนี้ออกจากบ้านผมว่ามันเข้ากับสถานการณ์แบบอ่ะคุณจะอยากออกกำลังกายตอนเช้าให้มีแฟชั่นหน่อยใช่ป่ะแล้วก็อาจจะไปฟิตเนสใกล้บ้านเพื่อให้แบบแตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าจะใส่เดินห้างชิลๆก็ได้อีก
ในมุมผู้หญิงถ้าเห็นผู้ชายแต่งตัวแบบนี้ก็โอเคสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเราแบบเป็นคนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเห็นผู้ชายแต่งตัวอย่างงี้ก็อาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยอืมลุคนี้นะคะเป็นลุคสปอร์ตเลือกเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงวอร์มเลือกเป็นกางเกงวอร์มสีดำขาบานแล้วก็มีลายให้มันดูแบบมีอะไรขึ้นมานิดนึงแล้วก็เพิ่มเติมคือหมวกไหมพรมเพราะว่าอยากให้ได้ความเป็นลุคแฟชั่นมากขึ้นเพราะว่าเวลาเราแต่งอย่างเงี้ยเราสามารถไปออกกำลังกายก็ได้หรือว่าจะแบบไปเจอเพื่อนก็ได้ซึ่งแบบก็ยังคงให้ความแบบแฟชั่นสามารถถ่ายรูปเก๋ๆได้ที่แบบสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครอยากเพิ่มความสนุกสนานก็สามารถเลือกกางเกงวอร์มที่มันสีจี๊ดจ๊าดกว่านี้ได้อย่างเช่นเป็นสีเหลืองสีชมพูสีฟ้า สีเขียวอะไรที่เขาฮิตๆกันอยู่นะคะ ก็สามารถใส่ไปแบบเป็นแฟชั่นได้ ก็จะแบบดูเด่นขึ้นมาเลย
เฮ้ยจริงๆมันมีความแบบเป็นสาวสุขภาพอ่ะเฮ้ยผมว่าเป็นลุคที่แบบเท่นะหนึ่งอะไรดูแบบสุขภาพดีแบบ healthy girl อะไรอย่างเงี้ยเส้นที่สองก็มีความแบบหวานๆแล้วก็มีกึ่งเท่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นรองเท้าแบบมิกกี้เมาส์ใช่ป่ะแล้วก็ใส่หมวกไหมพรมให้ดูเท่ๆขึ้นอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ผมชอบลุคเบตตี้นะ
หรอลุคไหน <chuckles>
เฮ้ยผมชอบห้าลุคใช่ไหมผมชอบลุคญี่ปุ่นดูไปกับผมได้แล้วก็
อืมเฮ้ยชอบเหมือนกันอืมของกันอะเราจะชอบที่กันแบบเออลุคญี่ปุ่นของกันเหมือนกันใช่เพราะว่าดูเป็นแบบผู้ชายอบอุ่นเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่า ถ้าทุกคนนะชอบลุคไหนของพวกเราก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับแล้วจริงๆผมก็อยากเห็นลุคของคนอื่นบ้างนะ
ใช่คือถ้าใครนะคะที่แบบมีแบบเสื้อยืดสีขาวแล้วแบบมีการสไตล์ที่แบบแต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์มาให้พวกเราเห็นเออ
อ่า อยากเห็นใช่
ฝากติดตามพวกเรานะคะทาง YouTube Channel workpoint today แล้วก็ Facebook Fanpage workpoint today Play ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับ Looks อี พี นี้พวกเราขอตัวไปแต่งตัวด้วยเสื้อยืดสีขาวกันก่อนครับบ๊ายบาย